มามีนี่น้ำส้มสายชู เขาบอกว่าถ้าเราเอาน้ำและน้ำส้มสายชูมาใส่เปิดเตาแล้วก็ให้มันต้มไป 5-10 นาที แล้วก็น้ำออกไปจะมีแบบสะอาดแบบวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเลยอันแรกหนูจะใส่น้ำนะคะ ต่อไปน้ำส้มสายชู ต่อไปจะให้หมามีจุดเตาไฟว่าไฟมันอันตรายก็เลยต้องให้ผู้ปกครอง
ผ่านไปกี่นาทีแล้ว7 นาที เดือด เดี๋ยวรอให้ครบ10 นาทีนะ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้ผ่านไป7 นาทีแล้ว หม้อเดือดแล้ว
นี้เราเทน้ำออกไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเติม เราจะเทน้ำไปตอนนี้ครบ10 นาทีแล้วนะคะ นี่ดูสิเดี๋ยวเราจะไปเทน้ำออกนะคะ นี่หมอมิขัดนะคะกันเร็วดูสิ
แล้วเลยสำเร็จไหม
สำเร็จ
เอาอันนี้เป็นไง
เยี่ยม
เยี่ยม
เทนเทนขาวไหมมาดูนะสีขาวจะขาวไหม นี่
โอ้โห
ขาวไหมหลังจาก
วิ่งวิ่งเลย เป็นไงผลการทดลองขั้นนี้
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ